สวัสดีค่ะ Viewrinrin นะคะ วันนี้นะคะเราก็มีของเล่นตัวใหม่มาลองกันค่ะทะเดก็คือ 4u2 นะคะ Multipipe เขาบอกว่าเป็นครีมเพ้นท์เนื้อมูสนะคะ ก็คือว่าวันนั้นนะคะเลื่อนเฟซอยู่แล้วก็เจอเพจ 4u2 เขาลงเนาะเนี่ยรูปลักษณ์เขาก็จะเป็นแบบ หลอดสีแบบนี้นะคะ เหมือนกับสีที่เราใช้เพ้นท์รูปเลยน่ารักมาก ตัวนี้นะคะเขาออกมาถึง 9 เฉดสีเลย แต่ว่าเราซื้อมา 1 สีนะคะ เป็นเบอร์ 2 สี Tropical Style นะคะ จะเป็นสีชมพูแบบตุ่นๆหน่อยนะ วันนี้เขาก็บอกว่ามีวิตามินบำรุงผิวด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาลองให้ดู คือตอนแรกก็ไม่ได้กะว่าจะมารีวิวนะ แต่ว่าไหนๆก็จะใช้แล้ว แล้วก็คิดว่าคงมีหลายคนเนาะที่อยากรู้ว่าใช้ออกมาแล้วมันเป็นยังไง วันนี้เราก็เลยจะมาแต่งให้ดูละกัน นี่ก็คือหน้าที่เราแต่งเกือบจะเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็เว้นตรงตาแก้มแล้วก็ปากไว้นะคะ เพื่อทดลองใช้เจ้าสิ่งนี้ เพราะว่าเขาเคลมไว้บอกว่าใช้ได้ทั้งตาทั้งแก้มทั้งปากเลยนะคะ แล้วก็การที่เราใช้สีเดียวกันเนี่ยมันก็จะทำให้หน้าเราเป็นโทนสีเดียวกันด้วยนะ แพ็กเกจจิ้งก็คือน่ารักมาก มีความแบบนุบนิบมุบมิบตะมุตะมิมากเลยนะ คือเหมาะแก่การพกพามากเลยนะ ดูแบบว่าพกพาสะดวก อันเดียวคืออยู่ไม่ต้องพกแปรงก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันเลยดีกว่า เขาบีบแบบ บีบง่ายอยู่นะ เกาะผิวมาก เดี๋ยวลองปาดดู อุ๊ย <laughs> สีดูเข้มนะทุกคน แต่เราคิดว่าถ้าเราแบบบีบลงไปที่แก้มเลยอะ มันน่าจะเข้มไป หรือว่า บีบลงมือก่อนจะดีกว่านะ <laughs> เพราะว่าอันนี้มันก็ดูเข้มมากเลยอะ เราจะมาลองที่แก้มละกัน ก็คือ สีเขาค่อนข้างเข้มเลยนะคะ อาจจะต้อง เบามือนิดนึง เพราะว่าใช้เป็น ฟองน้ำ ช่วยมันก็จะแบบ เบาลงนะคะ แต่พอทาลงไปแล้วมันก็แบบ ดูเป็นธรรมชาติอะ ดูแบบว่า ไม่ได้ฉูดฉาดขนาดนั้น ถอยให้ดู ด้านนี้นะคะ คือด้านที่ลง 4u2 Multipipe ไป ส่วนด้านนี้คือด้านที่ยังไม่ได้ทา เดี๋ยวมาลงอีกด้านนะคะ คือแบบว่าเราบีบออกมาไม่เกี้เราบีบมาไม่เยอะอะบีบมานิดเดียวแต่ว่า ใช้ได้สองข้างเลย ก็คิดว่าน่าจะประหยัดอยู่นะ แล้วเนื้อเขาบอกว่าเป็นเนื้อมูสใช่ปะพอลงไปอะ มันก็ แห้งกลืนกับผิวไปเลยนะคะ ลงสองข้างก็จะประมาณนี้ ก็ถือว่า โอเคแต่คือตอนนี้ตามันโล้นไงแก้มมันก็เลยดูโดดอะดังนั้นเราก็จะมาลงตาด้วยสีเดียวกันนี่แหละค่ะ <laughs> เขาบอกว่าใช้ได้ทั้งตาทั้งแก้มทั้งปากนะเราก็จะมาใช้ทั้งตาทั้งแก้มทั้งปากเลยนะคะนี่นะคะสีตา ลงไปก็คือว่าชัดมาก พิกเมนต์แน่นจริง ลงตาก็จะประมาณนี้ ลงอีกข้างหนึ่งนะคะ ให้มันเท่ากัน จะได้ไม่แดงไปอันเดียว เราว่าสีเขาอะชัดมากๆเลยนะคะถ้าเป็นสีเข้มกว่านี้ก็น่าจะแรงกว่านี้ เราบีบมาปืดเดียวอะใช้ได้ทั้งหน้าเลยจริง นี่นะคะก็เป็น ตากับแก้มที่เป็นสีเดียวกันนะคะ เพราะว่าหน้ามันหวานไปนิดนึง <laughs> เพราะว่าเป็นชมพูไปหมดเลยเดี๋ยวเราจะขอ ลง ตรง เบ้าตาเป็นสีน้ำตาลนิดนึงนะคะก็ใช้เป็นของ 4u2 เหมือนกัน เป็นตัวนี้นะคะ 4u2 ก็คือว่าถูกและดีมาก นี่จะเป็นสีน้ำตาลเนอะก็จะลงไปตรงขอบตา เบ้าตานะคะลงไปเบ้าตา คือมันยังดูแปลกๆอยู่ใช่ปะ จะลงเป็นดินสอสีน้ำตาลนะคะลงตรงนี้คือว่าถ้าเราลงเป็นสีดำใช่ปะมันก็จะดูดุดันเกินไปเนาะแล้วว่าสีชมพูกับสีน้ำตาลนะมันกำลังดีแบบว่า นัวๆอายไลเนอร์เราจะไม่กรีดแบบว่าอะไรมากเราแค่ กรีดตามรูปตาให้หางตาตกๆแล้วก็ลง ด้านล่างนิดนึง มันก็จะโอเคขึ้นดูแบบ ไม่โล้น แล้วก็ขอปัดขนตาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขอลงไฮไลท์ตรงหัวตาอีกนิดนึงนะคะ เพิ่มความหวานกรุบ1แมท เราแต่งตากับแก้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลงปากให้ดูกันเลยละกัน เฮ้ยสวยมาก สีปากเป็นแบบ ชมพูเบาๆอ่ะ ชมพูแบบลูกคุณหนูอ่ะ เราจะมาสรุปความประทับใจเลยกัน ก็คือชอบแพ็กเกจจิ้ง แพ็กเกจจิ้งมีความน่ารักนะคะ เป็นเหมือนสี paint เขาบอกว่าสามารถใช้ผสมสีอื่นก็ได้นะ ราคาก็คือย่อมเยามาก ราคาดี เราซื้อมา 179 บาทนะคะ ได้ 6 กรัม แล้วก็เม็ดสีแน่นนะคะ พกพาสะดวก คือถ้าเราไปเที่ยวใช่ป่ะ ไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย เราไม่อยากพกเยอะอะ เราพกอันนี้อันเดียวก็คือใช้ได้หมดเลย ทั้งตา ทั้งแก้ม ทั้งปาก ข้อเสียเหรอ เราคิดว่า สำหรับ ในการใช้เป็นลิปสติกอาจจะแบบไม่ได้ดีขนาดนั้น พอมาทาเป็นลิปอะ เนื้อเขาแปลกๆ ด้วยความที่มันเป็นมูสอะเนาะ มันก็จะแบบแห้งๆนิดนึง มันทำให้ถ้าเราปากแห้งอยู่อะ มันก็จะเห็นชัดว่าปากเราแห้ง ก็ใครแบบชอบลุคนี้ก็เอาไปแต่งตามได้นะคะ แต่งง่ายแล้วก็ประหยัดด้วย แล้วก็ถ้าใครอยากให้รีวิวหรือว่าอยากให้แต่งหน้าลุคไหนอีกก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบนะคะ